หน้าจอที่มันสะท้อนอยู่เนี่ยนะครับ ตัว iPad Gen เก้า เนี่ยไม่ได้เคลือบสารสะท้อนมาให้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคน iPad Gen สิบ นะครับกำลังจะเปิดตัวในอีก สอง เดือนข้างหน้านะครับ ทุกคนอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างใน iPad Gen สิบ นะครับ ผมก็รวบรวมทั้งทางคอมเมนต์ใน YouTube หรือว่า Facebook นะครับ ก็สรุปมากันประมาณนี้นะครับ นั่นก็คือสิ่งแรกที่ทุกคนอยากเห็นโดยส่วนใหญ่แล้วนั่นก็คือการเปลี่ยนจากพอร์ต Lightning เป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี นั่นเอง ซึ่งระบบนี้ก็จะรองรับ อุปกรณ์การเชื่อมต่ออย่างอื่นนะครับ สามารถเอามาเสียบต่อได้ง่ายขึ้นนะครับ รวมถึงนะครับ การใช้ระบบ Fast Charge ที่สามารถชาร์จได้เร็วขึ้นนะครับ ซึ่งขอพูดตามจริงจากความรู้สึกเลยนะครับ สำหรับการเปลี่ยนแปลงเป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี เนี่ย เป็นเรื่องยากมากๆเลยสำหรับตัว iPad ตัวเริ่มต้นนะครับ แต่ถ้าหาก Apple ใส่ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นความโชคดีของพวกเราทุกคนเลยนะครับ เรื่องถัดไปนะครับที่อยากจะเห็นนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงปุ่ม Home นะครับ ก็คืออยากให้มีเหมือนเดิมนั่นแหละครับ เพียงแต่แค่ว่าอยากให้ย้ายที่จากเดิมที่สแกนอยู่ด้านล่างและเป็นปุ่ม Home กลมๆเนี่ยอยากให้ย้ายขึ้นไปนะครับ ให้เหมือนกับ iPad Air รุ่นที่สี่ รุ่นที่ห้า หรือว่า iPad mini รุ่นที่หก นะครับ ก็ให้เหมือนกับรุ่นพี่ๆเขานั่นเองนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่อยากให้เปลี่ยนเลยจริงๆ ขอร้องเถอะครับ มารุ่นนี้ควรจะเปลี่ยนได้แล้วนั่นก็คืออ่าตัวหน้าจอที่มันสะท้อนอยู่เนี่ยนะครับ ตัว iPad Gen เก้า เนี่ยไม่ได้เคลือบสารสะท้อนมาให้เลยนะครับ มันทำให้เราติดกระจกที่เป็นกระจกใสเนี่ยมันสะท้อนเข้าตาเรามากๆเลยนะครับ รวมถึงชั้นจอเนี่ยก็อยู่ลึกไปหน่อยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ iPad mini หก นะครับ เห็นไหมครับว่าการสะท้อนของเขาเนี่ยมันแบบแทบจะมองไม่เห็นเลย แล้วก็หน้าจอมันก็ติดกับกระจกเลยนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลย อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับใน iPad Gen สิบ และเรื่องถัดไปนะครับที่อยากให้มีมากๆอีกหนึ่งเรื่อง และมันน่าจะเป็นไปได้นั่นคือการเพิ่มความจุให้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ได้แล้วนะครับ เพราะว่าความจุ หกสิบสี่ เนี่ยนะครับ แอปมันไม่พอ พอแอป ไลน์ Facebook มันบวมขึ้นมาเนี่ย มันทำให้เต็มเลยนะครับ หน่วยความจำเนี่ย และอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ก็เป็นเรื่องเล็กๆนะครับ แต่ก็อยากให้เปลี่ยนนะครับ โดยการปรับหน้าจอเป็น สิบจุดเก้า ได้แล้วนะครับ เพราะว่าหน้าจอ สิบจุดสอง เนี่ย ก็ใช้มาทั้ง iPad Gen เจ็ด Gen แปด Gen เก้า นะครับ ก็น่าจะถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ เรื่องต่อไปที่อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือตัว Cellular อยากให้ใช้สัญญาณ ห้าจี นะครับ ส่วน Wi-Fi นะครับ ถึงบ้านเราจะยังไม่ได้มีความพร้อมอะไรมากมายนะครับ ก็อยากให้รองรับตัว Wi-Fi หกจี ไว้รอได้แล้วนะครับ แต่ก็ขอให้มันเป็นตัว Wi-Fi หกจี ที่เต็มประสิทธิภาพนะครับ ไม่ใช่เหมือนในเวลานี้ที่เรามีอยู่และกำลังใช้อยู่นะครับ และเรื่องนี้นะครับน่าจะเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วนะครับ โดยปกตินะครับ เพราะว่าตัว Gen เก้า ใช้ชิป เอ สิบสาม Bionic นะครับ รุ่นหน้านะครับก็คือ iPad Gen สิบ เนี่ย ก็จะได้ใช้ชิป เอ สิบสี่ Bionic นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับตัวชิปเซ็ตที่จะมีการขยับนะครับ อีกหนึ่งเรื่องนะคือตัวกล้องหลังเนี่ยอยากให้ปรับเหมือนกับ iPad Air รุ่นใหม่นะครับ หรือว่า iPad mini หก เนี่ยนะครับ ให้เป็นกล้องความละเอียดแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวชิ้นเลนส์นะครับ ก็อยากให้ใช้เป็นแบบตัว iPad Air ได้แล้วนะครับ คือกล้องตัวเดิมโมดูลเดิมตัวนี้นะครับ การถ่ายในเวลากลางวันหรือว่ากลางคืนเนี่ย มันทำออกมาได้ไม่ดีเลยนะครับ คือเวลาที่อยู่ในแสงน้อยนะครับ ทำให้การถ่ายภาพของเรามีปัญหาได้นะครับ และสิ่งนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนอยากเห็นนะก็คือดีไซน์นะครับ อยากเห็นการปรับเปลี่ยนรูปทรงนะครับ ให้เหมือนกับ iPad Air รุ่นที่ สี่ รุ่นที่ ห้า หรือว่า iPad mini หก นะครับ อยากให้เหมือนรุ่นพี่ๆเขานะครับ ก็คือหน้าจอแบบไร้ขอบนะครับ ถึงแม้ว่าขอบอาจจะมนก็ได้นะครับ แต่ว่าขอให้มันเป็นหน้าจอแบบคือขอบเหลือน้อยนะครับ พื้นที่หน้าจอกว้างขึ้นมาหน่อย เยอะขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้รองรับสิ่งนี้แหละครับ Apple Pencil รุ่นที่ สอง นั่นเองนะครับ หากว่ามีการปรับเปลี่ยนเป็น ยู เอส บี ซี ขึ้นมานะครับ และเรื่องสุดท้ายท้ายสุดแล้วจริงๆนะครับ เรื่องของราคาเนี่ยอยากได้ราคาเดิมนะครับ หรือไม่ก็บวกลบแล้ว ห้าร้อย บาท ไม่อยากให้เกินนี้นะครับ เพราะว่าของตัวเดิมเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ถ้าขยับเป็น ห้าร้อย นี่ก็ต้องบวกไปก็จะประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ และนี่แหละครับทุกคนเป็นสิ่งที่อยากเห็นใน iPad Gen สิบ เพื่อนๆ อยากเห็นอะไรบ้างใน iPad Gen สิบ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วก่อนจบคลิปนี้นะครับ คุณจะไม่เจอปัญหาจนกว่าคุณจะเจอปัญหาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ